พลังจักรวาลระดับ 5.2 วันที่ 2 ตอนที่ 1 เนื่องจากสถานการณ์แต่ละประเทศมีปัญหาต่างกัน ซึ่งระดับ 6 จะมีการสอนกันใหม่ สิ่งใหม่ๆเพิ่มเติม แต่ผมจะแนะนำระดับ 5.2 ใช้จักระ 6 กระตุ้นเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร ถึงแม้จะให้ผลไม่เต็ม 100% เราใช้จักระ 6 กระตุ้นต่อมใต้สมองให้พัฒนา มีความสามารถช่วยด้านปศุสัตว์และเกษตรกรรมผลไม้ได้ผลไม่ถึง 80-90% แต่ได้เพียง 40% โดยใช้เวลา 5 นาที เพ่งจิตของเราเข้าไปตรงจุดนั้นๆ หรือพื้นที่นั้น 2-3 วันทำครั้งหนึ่ง แล้วคอยสังเกตพืชหรือสัตว์ดู เนื่องจากสถานการณ์เร่งด่วนกำลังมาถึง ผมจะช่วยส่งพลังให้เราทุกคนในการพัฒนาผลิตผลการเกษตร ไม่ต้องกังวล เมื่อเช้ามีข่าวน้ำท่วมในจีนแดง 3,000 คนเสียชีวิต 1 ล้านคนได้รับความลำบาก ผมได้ส่งพลังไปช่วยเหลือพื้นที่นี้ เมื่อวานและเมื่อเช้านี้ ลาติน อเมริกาใต้ ยุโรปก็มีปัญหาเหมือนกัน ถ้าเราพบข่าวเช่นนี้ ท่านก็สามารถส่งพลังเข้าไปในพื้นที่นั้นได้ ในอนาคตน้ำและอาหารจะขาดแคลน สิ่งแวดล้อมไม่ดี อาจทำให้สุขภาพเราไม่ดีด้วย เราควรเตรียมพร้อมด้วยการช่วยเหลือผู้อื่น เพื่อพัฒนาต่อมใต้สมองของเราให้พัฒนา เพื่อต่อสู้กับภัยพิบัติที่กำลังจะเกิดขึ้น คำถาม การส่งพลังเข้าไปในพื้นที่ที่เกิดภัยพิบัติทำได้อย่างไร คำตอบ ให้ดูแผนที่แล้วส่งพลังเข้าไปในแผนที่ที่เกิดภัยพิบัติ ส่งจิตเข้าไปในพื้นที่นั้น ซึ่งความสามารถนี้เป็นของเบื้องบนที่มอบให้เราเพื่อที่เราจะได้ฝึกฝนและเตรียมพร้อมเพื่อเผชิญกับภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในปี 2000 หลายท่านกังวลเกี่ยวกับปัญหาของเศรษฐกิจในประเทศไทย แต่ก็ยังดีกว่าประเทศจีน เพราะคนไทยยังมีบ้าน มีอาหารทาน ดีกว่าคนจีนที่ไม่มีอาหาร เสื้อผ้าก็ไม่มี หลังจากน้ำท่วมแล้ว ใครล่ะจะช่วยเหลือเขาได้ ภัยพิบัติจะเริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่ปีนี้ และจะเกิดมากขึ้น หวังว่าทุกคนจะช่วยกัน และฝึกฝนตัวเองด้วยและพยายามศึกษาในระดับสูงขึ้น เพื่อสามารถช่วยเหลือคนได้มากขึ้น ผมขอให้เราใช้เวลาอย่างน้อยวันละ1 ชั่วโมง เพื่อพัฒนาตัวเองในการช่วยเหลือคนที่อยู่ใกล้เคียง และคนที่อยู่ห่างไกลที่ประสบภัยพิบัติ คำถาม หวังว่ามีการใช้พลังจักรวาลในการทำให้เกิดเมล็ดพืชที่มีพลังที่ดี สามารถเติบโตเป็นพืชที่ดี ซึ่งไม่ต้องใช้สารเคมี ปุ๋ย ซึ่งจะมีแต่ผลเสียในอนาคตมากขึ้นเรื่อยๆ เมล็ดที่ใช้พลังจักรวาลจะให้ผลผลิตที่ดี คำตอบ สิ่งที่เป็นสารเคมีจะตกค้างในอาหารของเรา ซึ่งจะเป็นอันตรายในระดับหนึ่ง สารเคมีมาก ดินก็ไม่ดี ต้นไม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรม ต้องใช้จ่ายค่าสารเคมีมากขึ้น สารเคมีตกค้างมากขึ้น ไม่เฉพาะในอาหารที่เราทาน แต่จะรวมถึงสิ่งแวดล้อมในน้ำและอากาศ การกินยามากเพื่อรักษาสุขภาพก็จะทำให้เกิดผลข้างเคียง เมื่อใช้ยามากๆ เช่นเดียวกับพืชผลทางเกษตร ถ้ามนุษย์ใช้ยามากก็จะเห็นผลมากเช่นนี้ เช่นกัน ยุโรปขาดน้ำ แต่เอเชียกับน้ำท่วม ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นผลมาจากน้ำมือของคนเราที่สร้างขึ้นทั่วโลกตอนนี้ขาดแคลนอาหารจะทำอย่างไร คนจะตายด้วยอะไร มหันตภัยน้ำท่วม อากาศหนาว ถ้าคนตายมาก คนทานอาหารก็น้อยลง หรือว่าคนเป็นโรคจิตมากขึ้น ก็ไม่ต้องทานอาหาร อาหารที่เรามีก็จะมีเพียงพอ เป็นอย่างนั้นใช่ไหม เราต้องใช้พลังจักรวาลช่วยเหลือภัยพิบัติ จะทำให้คนตายเพียง 7-9% เท่านั้น แต่ถ้าคนมีสุขภาพจิตเลวลง คนอาจตายถึง 6,000 ล้านคนก็ได้ เราจะไม่กลัว เราจะใช้ความสามารถที่เบื้องบนมอบให้ในการช่วยเหลือคุ้มครอง ปกป้องโลกเราด้วยส่วนรวม ไม่ใช่เพื่อกลุ่มบุคคล หรือคณะใดคณะหนึ่ง เราต้องช่วยเหลือคนในครอบครัว และคนรอบข้างเรา และทั่วโลกควรช่วยเหลือคนอื่นๆอย่างต่อเนื่อง คำถาม ทะเลในอเมริกาใต้มีแสงสว่างอยู่และลึกมาก จะมีอะไรเกี่ยวกับภัยพิบัติ คำตอบ จริงๆทะเลสาบอยู่ที่ชิลีมีความลึก 3,000 เมตร และยังมีอีกจุดอยู่ใกล้ภูเขา วัดความลึกยังไม่ได้ ทางวิทยาศาสตร์บอกว่ามันอาจเป็นภัยต่อโลกเรา เช่นว่าเป็นรูดูดน้ำจากโลกเข้าไป จริงๆในมหาสมุทรมีสิ่งต่างๆอีกมากมายที่ยังไม่ได้ค้นหา มีนักวิทยาศาสตร์หายไป 100 คน พร้อมกับเรือดำน้ำไม่รู้ไปอยู่ไหน งานวิจัยบอกว่ามีเมืองใต้ทะเลลึก 6,000 เมตร เราอย่าไปสนใจ เพราะเวลามีเหลือไม่มาก แต่เบื้องบนจะเข้ามาช่วยเหลือเราให้ผ่านพ้นปี 2000 นี้ ไม่มีใครช่วยเหลือเราได้ นอกจากพวกเรากันเอง ที่ได้รับพลังและสิ่งมอบหมายจากเบื้องบนในการช่วยเหลือปกป้องโลกของเรา ดังนั้นเราต้องช่วยเหลือและรวมพลังกันเพื่อตัวเราและประเทศชาติของเรา ซึ่งเป็นวิธีที่ดีที่สุด โดยไม่ต้องใช้ยา สารเคมี พลังอื่นๆ ตอนนี้ความร้อนของดวงอาทิตย์เข้ามามากขึ้น เพราะผิวโอโซนมีปัญหา จะทำให้เกิดน้ำท่วมเพราะน้ำที่กลายเป็นเมฆและเป็นฝนจะไปตกในที่ที่หนึ่งโดยเฉพาะน้ำแข็งทางขั้วโลกเหนือมีวัตถุปรมาณูอยู่ ถ้ามันกระจายออกมาจะเกิดอะไรขึ้น หากน้ำเป็นพิษ เราก็มีวิธีการสลายพิษในแก้วน้ำโดยใช้จักระ 6 ปรากฏว่าสารพิษในน้ำแก้วนั้นสลายไป นี่คือผลวิจัยล่าสุด คำถาม จิตกับวิญญาณต่างกันอย่างไร คำตอบ จิตคือเกี่ยวกับร่างกาย ความคิดที่เกี่ยวกับร่างกายเรา วิญญาณก็คือแสงสว่าง ซึ่งแสงสว่างที่เราจะมีน้อย จะต้องรวมเป็นหนึ่งกับเบื้องบน ที่เป็นแสงสว่างมาก เราจึงสามารถไล่พลังแฝง วิญญาณเร่ร่อนที่ยังไม่มีโอกาสพบแสงสว่าง วิญญาณของเรามีแสงสว่างเล็กน้อย แต่เรายังได้รับพลังจากแสงสว่างมากของเบื้องบน ทำให้เรามีความสามารถมาก ผ่านการใช้จักระ 6ของเรา วิญญาณแสงสว่างน้อยของเรา รวมกับแสงสว่างมากของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน ดังนั้นจะต้องปฏิบัติมากๆ เพื่อให้เราสามารถรวมวิญญาณเรากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน ใช้จักระ 6 คิดถึงผม ท่านก็จะมีพลังมากขึ้น เพื่อจะช่วยเหลือผู้อื่น กรณีเร่งด่วนให้ใช้จักระ 6 คิดถึงผม เพื่อให้มีพลังร่วมในการรักษาและแก้ไขสถานการณ์วิกฤตต่างๆ ผมคิดว่าช่วงนี้จะมีวิกฤตต่างๆเกิดขึ้นมากมาย เราต้องพยายามใช้พลังจักรวาลช่วยเหลือรักษาคน หลังจากประสบภัยพิบัติ เขาจะไม่เสียชีวิตไปง่ายๆ เราจะไม่ปล่อยให้เขาตกอยู่ในสภาพวิกฤตยาวนานเกินไป เราต้องช่วยเหลือครอบครัวและประเทศชาติของเรา ซึ่งอาจประสบภัยพิบัติในอนาคต เราจะเป็นตัวของเราเองในการใช้พลังจักรวาลเพื่อปกป้องโลกของเรา เราไม่กลัว ไม่กังวลใจ เราต้องเผชิญกับมัน เพราะเรามีความสามารถ เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนคอยช่วยเหลือเราอยู่ ท่านจะผ่านเหตุการณ์ร้ายๆได้ตลอด วิญญาณเทพและผมจะคอยบอกท่านว่าท่านจะต้องทำอะไร สิ่งที่เราจะต้องทำคือสิ่งที่เบื้องบนกำหนดบอกว่าเราจะต้องทำอะไรเพื่อปกป้องครอบครัวและประเทศชาติของเรา ทุกท่านในที่นี้มีความสามารถสูงกว่าคนธรรมดา ไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวหรอกที่จะมาช่วยเหลือโลกเรา คนที่ชอบทำลายคนด้วยกันจะไม่บรรลุวัตถุประสงค์เพราะพวกพลังจักรวาลจะคอยปกป้องโลก ไม่ใช่แค่หน้าที่ช่วยเพิ่มผลผลิตเกษตร แต่ต้องทำให้มนุษย์เรายังคงมีชีวิตอยู่ได้ต่อไป และผ่านพ้นวิกฤตการณ์นี้ เราต้องฝึกฝนใช้จักระ 6-7 ของเราให้ต่อมใต้สมองเราเปลี่ยนแปลงพัฒนาขึ้น ถ้าท่านฝึกมากขึ้น หน้าตาท่านก็จะเปลี่ยนแปลงไป หนุ่มสาวมากขึ้นแต่ถ้าเรามัวแต่คิดเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจ ต่อมใต้สมองก็จะทำให้หน้าตาเราเศร้าหมองเป็นอีกอย่างหนึ่ง เราไม่ต้องไปอวดหยิ่งหรือโอ้อวดกับคนอื่นๆ เราพิจารณาดูของเราเอง วันหนึ่งๆเราทำเพียง1ชั่วโมงก็พอแล้ว เราสามารถใช้จักระ 6เราคิดถึงจักระ 6อาจารย์ใหญ่ในการถามคำถามหรือขอความช่วยเหลือผมก็จะตอบคุณทันที อาจตอบโดยตรงในความคิด หรือตอบทางอ้อม ด้วยการเหนี่ยวนำการกระทำของเราอย่างเป็นไปเอง คนเป็นโรคเครียดในอนาคตมีถึง 70% ดังนั้นเราต้องเตรียมตัวรักษาโรคนี้มากกว่าโรคทางจิตวิญญาณ เราอาจต้องมีรายชื่อการรักษาคราวละ 500-700 คน ในไม่ช้านี้ คนจบระดับ 6 จะถูกเลือกไป 100 คน จาก 1,958 คนที่จบมาอยู่ด้วยกัน 10 วัน เพื่อค้นคว้าศึกษาฝึกฝนกับอาจารย์ใหญ่ คำถาม เราสามารถใช้พลังจักรวาลในการช่วยศิลปะ โดยใช้ช่วยเขียนภาพให้มีจินตนาการที่สูงกว่า โดยใช้พลังจักรวาลกับความสามารถของท่าน ภาพจะมีคนสนใจมากขึ้น เคยมีนกร้องที่ร้องเพลงไม่ได้ หลังจากนั้นได้เข้ามาเรียนวิชาพลังจักรวาล ก็สามารถกลับไปร้องเพลงได้ถึง 12 เพลง และไพเราะมากขึ้นด้วย โดยร่วมร้องเพลงกับพลังจักรวาลที่เธอได้รับ พลังจักรวาลจะผ่านเสียงโดยอัตโนมัติ ทำให้คนสนใจฟังเรามากขึ้น จะมีแรงดึงดูดมากขึ้น หรือรูปภาพจะมีพลังดึงดูดให้คนสนใจ นี้เป็นเพราะเบื้องบนได้มอบความสามารถนี้แก่เรา ศิลปะ ร้องเพลง จะทำให้คนฟังเกิดการเปลี่ยนแปลง ด้านสุขภาพและจิตใจ ให้คิดและทำในสิ่งที่ดีๆ เปลี่ยนแปลงคนเลวให้เป็นคนดี เพราะพลังจักรวาลที่มีอยู่ในผลงานศิลปะนั้นๆ หากเราทำงานโดยไม่ต้องกังวลใจ เราจะทำงานได้มากขึ้น เราจะสามารถมีพลังมากขึ้น เราต้องทำโดยไม่หวังผลตอบแทน ต้องบริสุทธิ์ใจในการช่วยเหลือครอบครัวเราและคนอื่นๆ เราจะมีการพัฒนาจิตวิญญาณของเรา เมื่อเราได้รับความกดดัน เราก็จะต้องช่วยเหลือครอบครัวเราก่อน ถ้าเราไม่ช่วยเหลือครอบครัวเราก่อน ความกดดันต่อเราก็จะยิ่งมีมากขึ้น จงมอบความรักแก่ครอบครัวเราก่อน แล้วค่อยๆแผ่กระจายออกไป เราไม่จำเป็นต้องโอ้อวด คนไข้จะมาหาเราเอง ผลการรักษาจะเป็นตัวบอกเอง อย่าสนใจในสิ่งที่คนอื่นๆพูด ไม่ว่าดีหรือไม่ดี แม้คนอื่นยังไม่ยอมรับเรา เราก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ เราอย่าท้อแท้ คนไข้บางคนอาจรักษาได้ หรือบางรายอาจรักษาไม่ได้ แน่นอนเราก็ต้องรักษาต่อไป อย่าสนใจคนอื่นที่ตำหนิเรา แม้ว่าเรารักษาไม่หาย หรือว่าเราอาจหลงตัวเองว่าเก่ง เพราะเรารักษาคนอื่นหาย แล้วมีคนมาชมเรา ท่านก็ต้องปฏิบัติให้มาก อย่าเพียงอ่านหรือฟังแล้วไม่ปฏิบัติ เราต้องปฏิบัติด้วย เราอาจคิดว่าเราถูกในความคิดเรา แต่เราไม่ถูกในความคิดของแฟนเรา หรือคนอื่นก็ได้ ดังนั้นถูกของเราอาจจะไม่ถูกในสายตาของคนอื่นก็ได้คำถาม ผมอยากถามเรื่องการพัฒนาจิตวิญญาณ เพื่อเตรียมตัวช่วยเหลือคนอื่น สำหรับภัยพิบัติที่กำลังจะมาถึง อยากให้อธิบายชัดเจนมากขึ้นครับ คำตอบ ท่านนั่งสบายๆ แล้วใช้จักระ 6 ในการรักษาโรคคนอื่น จิตวิญญาณท่านก็เริ่มพัฒนาแล้ว แสดงว่าท่านเริ่มหว่านเมล็ดพันธุ์ของพลังจักรวาล ให้คนคนนั้นได้รับรู้ถึงพลังจักรวาล เราจะได้พัฒนาความสามารถเราให้สูงขึ้น ถ้าเราทำสมาธิให้เพ่ง76ตัวเอง ต่อมใต้สมองจะพัฒนาแข็งแรงขึ้น แจ่มใส ความคิดโลดแล่นได้ดีขึ้น ต่อมใต้สมองจะผลิตฮอร์โมนทำให้เรามีความคิดใหม่ทางบวก เช่น มีความรัก ความสงสาร และเราจะมีความสุขและแจ่มใสมากขึ้น เราก็จะช่วยเหลือคนอื่นๆได้มากขึ้น คนที่มีความเครียดเมื่อพบเราเขาก็จะพัฒนาสบายใจขึ้น แต่หากเราคิดไม่ได้ คิดถึงแต่ความชั่วของคนอื่น เท่ากับเราเอาความชั่วของเขาเข้ามาในร่างกายของเรา เราก็จะเป็นคนไม่ดีไปด้วย จงมองแต่สิ่งที่ดีๆของคนอื่น เพื่อนำเอาแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในตัวท่าน เรายืนอยู่พื้นที่สว่างและมืดทำให้เรารู้ว่าในสิ่งชั่วก็อาจจะมีสิ่งดีอยู่ สิ่งที่ดีก็อาจมีสิ่งไม่ดีปะปนอยู่ เราต้องยืนอยู่ตรงกลางและทำจิตรับรู้ทั้งสองด้าน อย่างไรก็ตาม หลังจากที่ท่านเรียนรู้แล้ว ท่านต้องปฏิบัติด้วย มิฉะนั้นท่านก็จะไม่พัฒนาเช่นกัน ไม่ว่ากรณีใดๆ ใช้จักระ 6ของท่าน คิดถึงจักระ 6ของอาจารย์ใหญ่ แล้วถามถึงวิธีแก้ไขปัญหาต่างๆของเราและของคนอื่นๆ เราไม่ควรแยกแยะว่าอะไรเป็นสิ่งดีหรือชั่วร้าย ต้องถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือสิ่งที่มีอยู่ ทุกคนเป็นคนดีเหมือนกัน เราต้องช่วยเหลือทั้งหมด เราต้องเอาสิ่งไม่ดีของคนออกไปให้เหลือแต่สิ่งดีๆ เช่น ถ้าสุขภาพเขาไม่ดี เราต้องช่วยเหลือเขา ให้เขามีสุขภาพดี และกลายเป็นคนดีต่อไป เราต้องช่วยเหลือทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดี ถึงแม้ว่าท่านจะช่วยในสิ่งที่ไม่ดี สิ่งไม่ดีก็จะเป็นสิ่งที่ดี ที่พูดมันง่าย แต่มันปฏิบัติยาก ผมอยากให้ทุกท่านลองปฏิบัติ เราอย่าไปคิดว่าคนอื่นดีหรือไม่ดี มันปะปนกันไปในคนหนึ่ง เราไม่สามารถแยกแยะได้ เราต้องช่วยเหลือทั้งนั้น เมื่อเราช่วยเหลือคนที่ด้อยกว่า มีไม่ดีมาก เขาก็จะค่อยๆพัฒนากลายเป็นคนดีขึ้นมา เป็นสิ่งที่ดีขึ้นมา อย่าปล่อยให้เขาตายไป โดยเราไม่ช่วยเหลือเลย เพราะเราจะหมดโอกาสพัฒนาตัวเรา เขาอาจไม่ต้องการเงิน เขาอาจต้องการสุขภาพที่ดี ซึ่งเราต้องช่วยเหลืออย่างบริสุทธิ์ใจ เมื่อเราตายไปแล้ว วิญญาณของเราก็จะไปเกิดใหม่เร็วขึ้น และไปพัฒนาใหม่ หากเรามีชีวิตอยู่ เราจะมีความสามารถเหนือคนอื่นๆ เราจะเป็นคนแจ่มใส อย่างน้อยใช้เวลาวันละ1 ชั่วโมงในการรักษาผู้อื่น แต่ไม่ใช่ละทิ้งครอบครัวและญาติของเราและทางวัตถุหมดทุกอย่าง เราต้องส่งจิตส่งพลังให้เขา นั้นคือความรักให้เขาไม่จำเป็นต้องรักษาโรค เพียงแค่ส่งความรักและส่งพลังให้เขาเท่านั้น ก็เพียงพอ ท่านจะต้องทำตลอดชีวิตของเรา ซึ่งจะต้องมีการพัฒนาและเรียนรู้ตลอด และพัฒนาจิตวิญญาณของเราอย่างต่อเนื่องถ้าเรารักษาหมู่แล้วภายใน 2-3 วินาทีทุกจุดหรือจักระเราร้อนในแต่ละจุดแสดงว่าทั้ง 50 คนนั้นหายแล้ว ไม่ว่าจะรักษาทางไกลหรือต่อหน้า กรณีผู้ป่วยไม่รับพลังจักระ 6 ของเราจะเย็น แสดงว่าคนไข้อาจตายแล้ว หลังจากรักษาทางไกล เราต้องโทรหรือให้คนไข้โทรมาแจ้งผลการรักษาว่าหายหรือไม่ปกติการรักษาหมู่ทางไกลอาจใช้เวลา 2-3 อาทิตย์ และวัดผลการรักษาจากคนไข้ การรักษาพลังแฝงไม่ต้องกลัว เพราะเรามีพลังเทพคอยปกป้องอยู่ เราจะมีความรู้สึกตั้งแต่จักระ3ลงมาถึงปลายเท้า หากเป็นวิญญาณเทพในร่างกายเขาก็จะไม่ทำอะไรเรา เพียงแต่จะต่อต้านพลังเราเท่านั้น บางครั้งอาจอธิษฐานถามว่าเป็นวิญญาณเทพหรือเปล่า ก่อนที่จะถอนเพื่อจะได้ไม่เข้าใจผิด วิญญาณเทพจะคอยตักเตือนเราในการรักษาคนที่มาประสบกับเรา เราไม่จำเป็นต้องติดต่อกับเทพประจำตัวเรา เราติดต่อโดยการรักษาผู้อื่นดีกว่า หากเราสามารถรักษาคนอื่นโดยใช้พลังเทพนั้น คือการติดต่อกับเทพแล้ว เราต้องรักษาด้วยความเมตตา ไม่ว่าเราจะชอบเขาหรือไม่ เราต้องแบ่งเวลาออกไปช่วยเหลือจากเวลาที่เรามีอยู่ในแต่ละวัน เมื่อเราพัฒนาทางพลังจักรวาล ท่านก็จะพัฒนาทางธุรกิจของท่านโดยอัตโนมัติ เราต้องใช้พลังจักรวาลกับความสามารถทางวิชาชีพของท่าน ไม่ใช่ให้ท่านละทิ้งธุรกิจของท่าน อย่ารักษาคนไข้ขณะท่านโกรธหรือเศร้าหมองกังวลใจ เพราะจะไม่มีผลในการรักษา ขอให้ท่านปฏิเสธการรักษาไปก่อน ในจิตเราต้องเย็นลง ไม่โกรธ การรักษาจึงจะได้ผล ท่านต้องทำด้วยความรัก ความเมตตาจริงๆ อย่าไปโกหกว่าเรารักษาเขาไปแล้ว แต่จริงๆไม่ได้รักษา ขอให้ปฏิเสธเขาไปก่อน แล้วรักษาทางไกลให้แทนในเวลาต่อมา เมื่อเรารักษาโรคให้เขา เราต้องขอบคุณเขา เพราะเราได้รับพลังจักรวาลมา ให้เราแข็งแรง กระตุ้นต่อมของเรา เพื่อเราจะได้ช่วยเหลือเขา ถ้าเราคิดส่งพลังให้ญาติญาติเรา ส่งมากคนเท่าไหร่ เราก็จะได้พลังมากขึ้นเท่านั้น การนั่งสมาธินานๆ มันก็ไม่มีผลอะไร ในแง่ของการรับพลังจักรวาล สู้การรักษาไม่ได้ เราจะหนุ่มขึ้น ฟันจะแข็งแรงขึ้น 70 ถึง 80 แน่นอน เมื่อน้ำแข็งขั้วโลกเหนือละลาย ในน้ำแข็งมีขยะกากปฏิมากรปรมาณูปะปนอยู่ จะละลายเข้าไปในแหล่งน้ำต่างๆของโลก สัตว์น้ำต่างๆ จะรับสารพิษ สารปรมาณู รวมถึงขยะในก้นมหาสมุทร และเชื้อพันธุ์ใหม่ๆ ที่ยังไม่มียารักษา สารพิษต่างๆ ได้ละลายลงไปในน้ำทะเล และปะปนในตัวสัตว์น้ำ น้ำฝนอาจเป็นน้ำมีพิษ แต่เราสามารถทำให้สะอาดได้ ในบางพื้นที่ฝนจะตกจนท่วม น้ำดื่มจะเค็ม กระด้าง 30% ของน้ำดื่มทั้งหมด เมื่อภัยมาถึง มันจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ไม่เป็นไปอย่างช้าๆ เราได้รับพลังจากเบื้องบน เพื่อช่วยเหลือตัวเอง ครอบครัว และโลกของเรา เราเป็นวิญญาณที่เกิดมาหลายชาติแล้ว และเรามีการพัฒนาวิญญาณของเรามาระดับหนึ่ง เอาเวลาที่เราคอยเป็นห่วงกังวลในเรื่องนี้มาปฏิบัติ ใช้จักระ 6 ของเราช่วยเหลือคนอื่นดีกว่า เราไม่สามารถช่วยเหลือการเกษตรในระยะไกลได้ ต้องเป็นต่อหน้าเท่านั้น แต่เราสามารถช่วยเรื่องภัยพิบัติในระยะไกลได้ แม้ได้ผล 40% ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย ถ้าเรามีเวลาเราต้องปฏิบัติเพื่อเพิ่มความสามารถของตัวเราเอง และเตรียมตัวเอง หากเราส่งพลังช่วยในการเกษตรระยะไกล เราจะสูญเสียพลังงานของเราเอง และอาจเป็นอันตรายได้